สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เราจะมาผัดผักบุ้งนะคะผักบุ้งอันนี้เราเก็บมาจากริมระเบียงชั้นสองนะคะนี่ค่ะก็จะมีปนกันก็จะมีผักบุ้งจีนกับผักบุ้งที่เป็นต้นขาวที่ เขาทานกับเย็นตาโฟค่ะทีนี้ปลูกไว้ที่ระเบียง ก็เลยเก็บมาได้ชาม ได้จานหนึ่งค่ะ ก็ผัดกับนี่ค่ะหมูสามชั้นทอดที่สูตรก่อนนี้ค่ะทอดไว้เยอะก็เลย เอามาผัดเป็นหมูสามชั้นนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะกระเทียมกับพริกค่ะพริกนี้ทุบแค่พอบุบๆนะคะเพราะว่ากันเด็กจะเผ็ดค่ะ ก็จะมีน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำมันหอยไม่มีนะคะ หมดไม่ได้ซื้อก็ไม่ต้องใส่ นี่ค่ะเรามาตั้งเตากันเลยจ้า จริงๆถ้าเป็นสูตรคุณย่าคุณย่าก็จะให้ใส่น้ำปลาแทนซีอิ๊วแต่ทีนี้ว่า กลัวเค็มค่ะ ก็เลยใช้เป็นซีอิ๊วขาวแทนค่ะ เราผัดด้วยน้ำมันหมูนะคะนี่ค่ะหนึ่งตะหลิวค่ะไม่ต้องเยอะมากเปิดไฟปานกลางนะคะ มานี่ค่ะ นี่ค่ะใส่เข้าไป นี่ค่ะใส่เข้าไป หมูนี้เราทอดมาสุกแล้วนะคะไม่ต้องผัดนานมากค่ะแค่นี้แล้วก็ซีอิ๊วขาวใส่เข้าไป จริงๆใส่ น้ำมันน้ำมันหอยเข้าไปตอนนี้นะคะแต่นี้ว่านี่แหละ ผงปรุงรสเราใส่เข้าไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายผงปรุงรสกับน้ำตาลทรายเราใช้อย่างละหนึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วก็เปิดไฟให้แรงค่ะ ผักบุ้งค่ะใส่เข้าไป เติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ